ครับ
จับอะไร
หน้าโบกปูนมาเลยแบบว่าดูแข็งแรงหน่อย
อะไรกับอะไร
แต่ใช้โฟมมันประหยัด
จับอะไร
จ้า
หน่อย
เจ้าเป็นอย่างสองคนน่ะ
โอ้
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษ
เดี๋ยวเราไปไลฟ์สดที่แพร่มันต้องมีสักวันที่เราได้เจอกัน
ก้อย ก้อยขม
bye bye จ้าไว้เจอกันจ้
แล้วไม่เจอกัน
ปี
า
จ้า
กไก่ทอด
เจ้าแม่เล็ก
รักๆนะคะรักๆนะคะ
สวัสดีเจ้า
เนื้อ
เวลานั่นเหรออย่าไปจมเห็นแต่เพิ่นหลายอย่าไปจมเห็นแต่ AI หลาย
<laughs>
จมเห็นหลายก็เลยเป็นสิละ
พวกเด็ก
อังอย่างอังกอร์สวยไหม
น้องดานีอังกอร์สวยไหมอ๋อรู
ๆลูกเงี้ย ช่วยอย่างเงี้ย มันก็โอเค
ปแม่ขนมเข่งไงที่ข้างหลังอะ
แต่ทุกวันนี้ลูก
ที่เป็นไอ้นั่นอะที่เป็นในกรอบไงพี่เจนบอกว่าเหมือน
คือ อีไม่ค่อย
ปกติแกอยู่ดึกนะ
อะไร
เออวันนั้นแกยังอยู่ตั้งกี่ทุ่ม
ลืมทักเข้าไปในกลุ่มว่าเจนขึ้นไลฟ์นะอะไรเงี้ยลืม
แม่เล็กสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า หน้าหอยก็เป็นแบบนี้นะบัดที่นี่
เอาก็สวยอยู่ด้วยล่ะ
ลูกน้องเกือบ
ถ้ามากับบอกเจ้าแม่ขนมเค้ง
30-40 คน ถ้าเกิดไม่รวมขาจักรนี่เป็นร้อย
ถ้าผ่านมากับบอกเด้อ
เฉพาะขาจักร
กิน3 วัน
นี่ทำเองนะเฮีย
ก็ดีนะไอเดียดี
มาเอาไปกินเด้อกบสะแบง
ถ้าเกิดไปจ้างเขาเนี่ย
แสดงกินว่าเป็น
กินบ่เป็นโอ้ย
บอกให้เขา
ปฏิโท
ปฏิทิน
ปฏิทูปฏิทู พี่น้องนำลำไย โอ้ยหวานเจี๊ยบพี่น้องหวานเจี๊ยบ
โอ้ อยู่เลยมาเจ้ามาเจ้าแม่เล็ก
อะไรคนหลายจังหวัดค่ะมาลานี้คนหลายจังหวัด
มองเห็นอยู่
ใกล้
ถ้าไกลนะมองไม่เห็น
คนสายตาสั้นแสดงว่าคนอายุบ่หลายเนี่ยพี่เจนเนี่ยสายตายาวเนี่ยอายุหลาย
พระเจ้า
ก็เลยกลายเป็นแบบว่า เก็บไม่ได้อะไรไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นแบบ
ใส่ไม่ได้ไปออกกำลังกายแล้วมั้งนี่
เน่า
ก็
พอ
อะไรนะหายคิดถึงกันแล้วใช่ไหม
เราเก็บเงินตรงนี้ เราแบบว่าลงเฟซนะครับ
กับข้าวอร่อยมาก
แบบว่าให้คนเอาไปเลี้ยง
แซ่บค่ะแซ่บ
ก็เลยแยกย้ายกันได้แยกย้าย
แซ่บแบบมากล้าตะแคงพี่น้อง
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปหาพี่สมบัติก่อนแป๊บนึง
ลี
สวัสดีจ้า
ประจวบ
อะไรนะ
เนี่ยจะมีเพื่อนอยู่
อร่อยมาก
สวง
นะ
สวงตึง
เหี่ยง
อันเล็กมือนาง
โอ้อาจารย์ ใช่ไหม
อันคอมเมนต์แล้วบอกขึ้น
จริงจริงค่ะเพราะว่า
บอก
วันสองวันนี้รู้สึกว่า AI จะรวน จะรวนจะอย่างของแม่เล็กอะต้อง
เลยเผาอย่างเดียว
มีทางพ่อนะคะแต่ทางพ่อน่าจะไม่เหมือนคนใต้
อืม
แต่แม่จะเหมือนคนใต้มากแต่แม่เป็นคนนครปฐมแต่พ่อทางโตของปู่ทางจะอยู่ทางใต้
อืม
เราสิอยู่อยู่เด้
ลูกไม่อยู่ก็แล้วแต่ อะไรประมาณนั้นเลย
บ่เห็นคอมเมนต์แล้วไหม
เพราะว่าผมไม่ได้คาดหวังกับสองคนนี้
พี่ของพี่สมบัติเพิ่งจะเป็นใช่ไหม
ไม่เคยคาดหวัง
เพราะตอนอยู่ของไลฟ์พี่ลำดวนพี่สมบัติก็ยังโอเค
อยากนะเอา
เหมือนนางเอกอังกอร์ไง
เขาก็อาจจะมีทิศทางที่เขาอยาก
นั่นแหละครับ
รูปเล้าแหมอยู่หัวเตียงแหมรูปนางเอกดังอังกอร์แหมของเล้านั่นแหละ
นั่นแหละ
เพราะเด็ก
สมัยเล้าสาวๆ5 นาที20 นาทีไงว่ามาเจอดารณี ลืม มาลืมหรอกพี่น้องข้าด่านบอกอยู่ข่อยกับเป็นคนบอกดูนะ
สะอาดเย็นโล่งสบาย
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
อากาศดี
แล้วเวลาเพื่อนๆจะใช้กระดาษเทชชู่นะคะอย่าทิ้งลงใช้
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
ประหยัดแล้วก็ ขึ้นรูปง่าย
ตามสบาย
แม่ขนมเค้กบอ
ใช่ครับ
ค่ะพี่
กว่าทำไมให้ด้วยเด้อวันที่ 19
แม่มาก็
พอใส่ปูนเข้าไป
20 แม่
แม่
ก็ทนเลยทีนี้
ขนมเค้กจะแวะมาหา
ใช่ครับ
จะแวะมาเหรอ
แรง
วันที่19 มันหก
ไปเลี้ยงโอเค
เนี่ยมันเฮีย
เกือบตายแล้วเจ้าเนี่ย
โอเค
อืม
ก็เลยเราเลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง
อร่อยมากค่ะ
พี่เจน
เพราะว่าถูกชะตาไอ้หมวย
พี่เจนตัวจริงก็สวยมากเลยนะจ๊ะ
ไอ้ดอลลาร์
อุ้ยขอบคุณ อยู่อ่ะ
จากใจ
อืม
ครับ
ช่วง
แต่
เออ
นี้ AI รู้สึกว่า
เราก็ไม่ยังไม่มีพรรคพวกอยู่นู่นใช่ไหม
นี่เนาะ
ถ้าไม่เห็นนี่
ไม่มีเลย
ปั่นป่วนนะ AI
แต่
เพื่อนเพื่อนท่านไหนยังไม่เคยเห็นก็บอกข่อยในเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยนี่แหละไม่เคยเห็น อร่อยมากเลยเนี่ย แม่ขนมเข่งนอนแล้วมั้ง
ร้านไปทางไหน ร้านไปทางไหน
รับได้เลย
<laughs> ตอนนี้ไปตั้งไหนบ่ฮู้แม่ <laughs> บ่ฮู้ว่าร้านตัวไปตั้งไหน
ไปต้อง
มามาจ้า
มาเด้อมาเด้อ
มา
ขนาดแม่ขนมเข่งถามว่าเข้าไปถึงตลาดไหม
อ๋อมันอยู่แถวตลาดแถวกาดนะแม่ขนมเค้ง
มันอยู่ในมือ
แม่จ้า สวัสดีค่ะดารานีจันทร์ไม่ได้เต้น
วันที่มันสำเร็จ
เจนมาพี่นี่เจนมาเต้นอย่างเดียว
โอ้
วันนี้ระบบแปลกๆกกสแบงแม่นแม่นแม่นแล้วกกสแบง
เฮีย3 เดือนแรก ร้องไห้กัน 2 คนเลย โอ้เราขาดทุนเยอะ
ระบบแปลก
ก็นี่แหละผลของการกินบาลาบอง
อ่ะปลาร้าบองมาออกเลสสดก่อน อันนี้ของฝากค่ะของฝาก
ๆหิวหิวแม่เล็กบอกหิวมา
เฮีย เฮีย
โอ้อ้วนอีกแล้ว
เจ้าแม่ เล็ก
เนี่ยหัวตรงนี้นะ
แม่เล็ก
เดี๋ยวดิก็มันไม่ได้ก็จะเอา100หรือเปล่า 50 ถ้า100มันไม่สุก
ตัวจริงพี่เจนอะสวยนะตัวจริงพี่เจนอะจะมา
อ๋อ ใช่
ใช่เขาจะแวะ
นครปฐมก็ห่างจากกรุงเทพประมาณ
ร้านน้องดานีไปทางไหนบอกมา
อยู่ถนนอะไร
50 โลถึงไหม
โล
มาก
ก็เหลือเจ้านี่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเล็กตัวหนึ่ง
ลวกตั้งแต่เที่ยง
แต่ก็
มาเอาปั่นอย่าง2 ทุ่ม
เฮียใช่ไหม
จะเรียกมาตีเข่า AI
คือจะเก่งแท้
เนี่ย
คือจะเก่งแท้
ก็เริ่มต้นก็มันมีความรักที่จะ
คือจะเก่งแท้
ใช่ครับ
เก่งคักแน่เนาะ
งานก็ต้องเอาตัวเองให้รอดเนี่ยนะทำอะไรให้ดีที่สุดถึงที่สุด
โอเคค่ะ
ว่าร้านทำไมถึงขายดี
ไปแน่นอน
ก็ไปแน่นวล ไม่เห็นเราไปแน่
แน่นอน
ติดตัวนี้เอง
นวล
สาววัยรุ่น วะ
ไปแน่เลย
เอาไปการีเขาบอกว่าพี่เจนเนี่ยคนข้างๆเขาบอกว่าพี่เจนจะมาเขาตื่นเต้นมาก
ใช่ยังอยู่ มีขนมเข่งหมดไหน
โอ้ยหยุดเยอะแยะค่ะ
อ๋อยังอยู่ ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
ประหยัดแล้วก็ ขึ้นรูปง่าย
ตามสบาย
แม่ขนมเค้กบอกว่า
ใช่ครับ
ค่ะพี่
ทำไมให้ด้วยเด้อวันที่ 19
แม่มาก็
พอใส่ปูนเข้าไป
20 แม่
แม่
ก็ทนเลยทีนี้
ขนมเค้กจะแวะมาหา
ใช่ครับ
จะแวะมาเหรอ
แรง
วันที่10
แต่พ่อจะเป็นคนไม่เหมือนคนใต้
เพราะว่าพี่เอ๋หน้าคมเลย คมมาก
ไม่เล็กบอกให้เต้น
คมกิบเลยหัวซัดปลาบองไปซะ
ตอนนี้ไลฟ์สดก็เลยไม่สามารถเปิดเพลงได้เมื่อกี้เจนเปิดเพลงไงหมอลำอ่ะเจนเนี่ยหน้าห้านเลย
นะฮั่น
ดึงดึงดึง
พี่สมบัติ งงเหมือนกันน่ะพี่สมบัติไม่มีใครเห็นพี่ไม่เห็นจริงๆ แต่เห็น
มาก
ก็เหลือเจ้านี่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเล็กตัวหนึ่ง
ลวกตั้งแต่เที่ยง มาเอาปั่นอย่าง2
แต่พวกเรา
ทุ่ม
เฮียใช่ไหม
อ่างล้างหน้าเลย
เออน่ะถูกต้องแล้วถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ทิ้งลงในบ่อน้ำในอ่าง
รออะไรรออะไรตบมือ
ปาด
รออะไรโอ้ถูกต้องครับผมพี่
ห้ามทิ้งลงชักโครกตอนนี้ระบบมีปัญหาค่ะ
6 ตัว
จะบอกร้านมาแล้วแก
เดี๋ยว 5 นาทีจะลงแล้วนะ
จะโดนฝังทั้งเป็นเลย
วันที่ 19 เจอ
เอา
บอกเฮ้ยพี่เดี๋ยว
กันนะ
แม่งเหมือนได้ยินเสียงหมาอ่ะ
แกจะเข้าแกจะไป
ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะคะ
ทำไมไก่ทอด ที่นี่ดัง
เอาไว้เราไปเจอกันที่
ดังนะเฮีย
แพร่ที่แพร่
คือ
สวัสดีจ้าน้องนิชาพัฒน์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเจอคุณพี่ขนมเข่งอ่ะ
โอ้เฮียแต่ ถ้าเกิดที่นี่ร้อน
ขอบคุณค่ะ
โอเค
เค็มก็บอก
สนับสนุนเลย
โอเคจ้า
เพราะว่าตอนนี้เราทำไม่ได้แล้ว
วันนี้ก็ พอแค่นี้
เจ้าวันนี้แม่เล็ก
เอาถือไว้
ออกกำลังกายก็เจ้า
10 โล
นะเฮียนะ
จะห่างจากสายห้าผม 30 โล
ถ้าเขาดูใน Google เขาจะเห็นไหมอ่ะเขาจะรู้ไหม เราได้เช็คอินลงไว้ใช่ไหม
รู้ครับรู้ ครับ
แม่เล็กดูแก้วค่ะดูแก้วน้ำลำไยของร้านน้องดารณีค่ะดูสิคะ โอ้ยโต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 พี่น้อง
อันเพิ่น
มันแบบ
ปิดแล้วจ้าเพิ่นมาปิดแล้วจ้า
มันค่าใช้จ่ายมันเยอะ
เพราะรายได้ส่วนหนึ่งก็ต้องเจียดมาเป็นเรื่องที่
ปิดแล้วก็มา
เพิ่นอัน
เรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจ๊ง
ช้า
มันขึ้นเมื่อกี้
ใจเย็น
ตอนนี้แม่เล็กตอนนี้พี่สมบัติไม่เห็นแม่เล็ก
เดี๋ยวนี้มาเปิดร้านอาหารหมดเลยปลาไม่อ้อม
เก็บไปด้วยนะน้องเจน
นึกว่าไอ้อ้อมจะทำไม่ได้
แม่ขนมเข่งได้ยินใช่ไหม
ไอ้อ้อมมันทำได้
AI เขาจะได้ยินไหมล่ะ
ทุกคนก็เลยกลายเป็นไอดอล
เห็นไหมพ่ออุ้ยดูแก้วสวยมากอุ้ยเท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 ชุดเทชุดเทชุด
เท ก่อน
เทน้ำลำไยมาค่ะ
อยู่ค่ะแต่ว่าไม่เห็นคำว่าอยู่ค่ะพี่สมบัติ
งงเนาะว่าทำไมช่วงนี้ AI แบบว่า
จับไม่ได้หรอก
ไอ้นี่เป็นไอดอลของพวกพี่น้องเลย
นี่เลยป่ะ
ตั้งใจจริงทำจริง
โทรบอกผู้บ่าวอย่าของเด้อ
ใช่
เมื่อตอนเย็น
ทิ้งอย่างเดียวเลย
ว้าว
โอเคทำมา
ทิ้งอย่างเดียวเลย
ทานเผื่อด้วยนะคะค่ะแม่เล็กทานเผื่ออยู่แล้วค่ะ
ส่วนเจ้าอ้อมแบบว่าล้างจานเนี่ย
กับข้าวอร่อยมากแม่เล็กจริงเจนว่าเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดในโลกเลยตั้งแต่
โอ้เจ้าอ้อมร้องไห้เลย
นู่นน่ะ
บอกอะ
เจนทานมานะ
สแบงพี่ตุ๊ก
ตัวหนึ่ง ฝังอยู่หลังบ้าน
หวานเลยดูดิน่ากินหวาน
ทำไมไม่มาล่ะ
แล้วตอนนี้เหลือกี่ตัว
อะไร
ดูดารณีลวกผักไว้ให้ค่ะอร่อย
เหลือ2ตัวครับตัว
สดหมดหวาน
มากค่ะ
เลี้ยง3ตัว
ตรงข่าวแต่เว้นไปแต่แท้ดิ
ผมว่าจริงๆบุรีนี่
ตอนนี้กับมาได้พี่เจนที่อยู่หอดเที่ยงคืน
ไม่ต้องเปิดร้านใหญ่
ตอนนี้ก็มาได้จักโมงละ
เขาทำแค่ซาเล้ง
อ๋ออ๋อ
มาได้สั่งจับไม่ได้หรอก
ไอ้นี่เป็นไอดอลของพวกพี่น้องเลย
ตั้งใจจริงทำจริง
โทรบอกผู้บ่าวอย่าของเด้อ
ใช่
เมื่อตอนเย็นน่ะอร่อยมาก
สวง
นะ
สวงตึง
เหียง
อันเล็บมือนาง
โอ้อาจารย์
เห็นไหม ไม่เห็น ไม่เห็นพี่สมบัติไม่เห็นเลย
มากรุงเทพก็ ต้องแวะ
เราต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะ
บ้านเฮีย ใช่
จะไปจากทางเหนือใช่ไหมเหนือป่ะ
แม่ขนมแข็งกันจะมากรุงเทพเฮ้ยเขาจะ
ใช่ครับ มีหลังงานอยู่สองตัวแล้วอีกตัวหนึ่งมันเป็นตัวเมีย
เชอรี่ มาปากโคก มากินเจอรี่บ้านน้องดารณีเชอรี่
ก็เลย ตายยังไม่ลืมเลย
อ๋อ เนี่ยหกตัวรอดหมด
เลย
อร่อยกับข้าวอร่อยมากค่ะ
ก็
อันเพิ่น
มันแบบ
ปิดแล้วจ้า
มัน